เอานะครับผมสวัสดีกันเลยนะครับวันนี้จะเล่น map puzzle ง่ายๆกันเลยนะครับผมหรือว่าลูคัสจอนนะครับผมถ้าเกิดชอบอย่าลืมด้วยกระทืบไลค์นะผมในคลิปนี้ถึง สามพัน ไลค์นะครับโอเคครับเป็นยังไงไปชมกันเลย เอานะผมสวัสดีคนเลยนะครับในเกมของ Minecraft นะครับใน map ของอ่าเป็น map เป็น map puzzle ที่ง่ายที่สุดนะครับผมที่เขาเคยบอกมานะครับอันนี้อะไรเนี่ยเลเวลหนึ่งนะฮะเลเวลหนึ่งคือ dropper นะครับผม อ๋ออันนี้เป็นมันเป็นมันเกี่ยวกับ puzzle ยังไงเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ผมว่า dropper นี่มันไม่เกี่ยวกับ puzzle เลยนะใจเย็นนะ เฮือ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  ผมสผมสำเร็จเลเวลหนึ่งแล้วครับผมเนี่ย เลเวลสองครับโอเคครับมาเลเวลสองใช่ไหม เลเวลสองนี่อ่าครับ สิ่งนี้ซะ ครับอะไรวะครับอะไรครับเขาจะจะเราจะให้เราเขาจะให้เรา craft อะไรครับ อ๋อให้เรา craft crafting table กับ furnace นะฮะโอเคครับผมโอเคพอได้อยู่นะฮะปึ๊บแล้วก็ทำเป็นนั่นใช่ไหมที่ขุด ที่ขุดนี่นะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราต้อง press button for redstone นะฮะโอเคแป๊บนึงนะเราจะให้เขาจะให้เรา craft อะไรครับผม โอ้ furnace แปะเขาบอกให้ furnace วางเนี่ยโอเคฮะแล้วก็ กับ button เพื่อเอา redstone นะฮะเขาจะให้เราทำอะไรครับผม craft compass อ๋อให้สร้าง compass นะครับซึ่ง compass วิธีการสร้างนี่ก็รู้สึกว่าต้องใช้ redstone ด้วยนะฮะแล้วก็ใช้เหล็กจำนวนหนึ่งนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องมีพวกไม้พวกนี้ด้วยเนาะนะครับโอเคฮะเรานี้จะมาสร้าง compass กันนะครับ compass วิธีการสร้างก็ง่ายๆเลยนะครับผม สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเป็นแบบ puzzle นี้ง่ายนะครับผมอันนี้นะฮะก็ แค่ต้องใช้เท่านี้เนาะ เราก็รอนะผมรอเหล็กมันเผาเสร็จนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาสร้าง compass กันนะครับ ต้องรอเหล็กมันเผาแป๊บนึงนะฮะเร็วครับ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 โอเคเรียบร้อยครับผมอืม เอ้าไม่ทำเงี้ยเอ้ามันหรือว่ามันเอาแค่สี่อัน เออ พระเจ้าแล้วเราก็รอตั้งนานโอเคดับสามครับเลเวลสามครับผม อันนี้เลเวลสี่เลเวลสามอันนี้เลเวลสามอันนี้นี่นี่เลย อะไรวะเนี่ย อ๋อโอเคโอเคผมเข้าใจละเขาจะเข้าใจตรงจุดนี้แล้วครับว่าจะโอ้ยให้เรากระโดดลงไปดิเหมือนแบบเหมือนอารมณ์แบบเล่นเป้าอะไรเล่นเอ้ยโอ้โห มี OptiFine รู้สึกมันยากมากนะใจเย็นนะเย็นไว้ก่อนนะ ขอบคุณครับ โอเคครับเลเวลสามสำเร็จแล้วครับผม เย้ อันนั้นมันเหมือนมันเหมือนแบบโดดอะไรไงโดดอะไรสักอย่าง <laughs> นะโอเคเลเวลสี่ครับผมเนี่ย The Temple ไอ้เราทำอะไรเนี่ย โอ้โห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  โอ้โห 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 โอ้โหโอ้โห โอ้โหโคตรจะ temple อือหือ กูนี่โอ้ต้องมาเป็นอินเดียนาโจนนะฮะ อินเดียนาโจนนี่ โอ้โห งั้นนี่ก็ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ผมเป็นอินเดียนาอินเดียนาโจนนะฮะเนี่ยปุ่มครับโอเคครับ finish เลเวลสี่แล้วผมโอ้ ยังกับเป็นเอาแววสมบัติอะไรอย่างงี้นี่ฮะ เวลห้าเวลห้านี่โอ้เวลห้านี่กระโดดนะครับเป็น jump นะครับ เป็นแบบ puzzle ง่ายๆเลยนะฮะแบบ puzzle ง่ายๆเลยนะฮะ จึ๊บ ตึ๊บ โอ้เป็นมี jump สองด้วยใช่ไหม จัดไป อือโอเคครับมี jump สามด้วยใช่ไหม โอเคครับจัดไปอีก โอ้โอ้โอ้โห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 เจ็บที่ต้องรู้ เอือมันลองหันหลังไปอย่างนี้นี่โอ้โหแล้วคราวนี้ก็ ทำไมรู้สึกว่าคราวนี้มันช่างติดซะเหลือเกิน เดี๋ยวลองเห็นมันเป็นออกแนวหมอกๆครับผม เนี่ย ที่เธอเห็นแค่หมอกมันขาวแต่ <laughs> มันน้ำฝุ่น อะไรเนี่ยต่อครับ อ๋อทางนี้นะฮะ นี่เลยนี่ นี่เลยนะฮะโอ้โหใจเย็นนะ นี่เลยอือหือ อือหือโอเคครับเวลห้าสำเร็จแล้วผม เวลหกต่อเลยดีกว่านี่เฮฟ นี่เลยเวลหกนะฮะเวลหกนี่ต้อง อันนี้อะไรเนี่ย เวลหกนี่ลูคราฟคืออะไร อ่า button for five อ๋อให้ไปสู้ลูคราฟแล้วใน chest ไม่มีอะไรเลยนะ แล้วลูคราฟคืออะไรเอาอุปกรณ์ก่อนครับ โอเคครับอุปกรณ์มีเท่านี้เหรอโอเคได้ สามสองหนึ่งให้สู้กับลูคราฟเฉยเลยไป โอ้โหดูดูลูคราฟดู ดูของลูคราฟดูของลูคราฟดูของลูคราฟโอ้โห มันตีมันตีเราทีเดียวนี่เจ็บ เหลือเกินโอ้โห รางวัลของลูคราฟนะฮะโอ้สำเร็จแล้วครับเอา button ได้แปะลงไปบนบล็อกครับผมเนี่ยรีบๆจัดการนะครับ ปึ๊บแปะโอ้สำเร็จครับการเล่นแบบ <laughs> เป็น puzzle นี่ง่ายๆเลยเนี่ย puzzle คือปริศนาง่ายๆนะครับผมแค่ถ้าเกิดชอบแบบนี้อย่าลืมกดกระทืบไลค์นะครับหรือกด subscribe ด้วยนะครับผมเคสซีเกนนะครับ bye.